อ่า
โทรศัพท์ทะเลทลา
โทรศัพท์ก็บ่เป็นใจเนาะ โอ้แปด ก็คือผมคือเห็นคือเขาวะ
ดูตรงนี้ดูได้ตัวไหน
แปดแปด แปด ไฟมันแจ้งแรงโพด
ไฟมันแจ้งไงไฟอะไรกัน
ถูกให้แล้วนะ ถูกให้ตัวเลขแล้วพี่
แปดชัดไหมล่ะนี่ เห็นไหมบ้าน แปด
แปดห้าสวัสดีครับพี่สำลีคิดถึงเสมอจ้าคิดถึงเช่นกันครับช่วงนี้นะครับไปไหนไม่ได้ถ้าเกิดหลังจากนี้ผมจะลุยงานหวยให้นะครับ นะครับตอนนี้ก็รอถามคุณยายบ้านหัวนาคำนะครับ
แปด
ตัวไหน
หาอย่างเดียว
ห้าสอง เจ็ดห้าแปดห้า
เนี่ยเห็นบ่นี่นะ เธอไปนอนดูโทรศัพท์
เห็นเจ็ดศูนย์เจ็ดตัวใหญ่ ศูนย์ตัวเล็กๆแมนนะครับผมก็เห็นเจ็ดนะครับพี่แต่หลายคนบอกว่าเห็นห้าสองเนาะแต่จริงผมส่วนตัวเห็นเจ็ดนะครับ เห็นสามหกเจ็ดเออจังสี่นี่คืออยู่ครับ
บ้าน
นะครับ หกเจ็ดนี่สวยนะครับตัวตัวเลขถือว่าสวยพอสมควรนะครับหกเจ็ดถ้าเข้าหกเจ็ดได้ถวายน้ำแดงครับเพราะว่าเป็นจอมปลวกอยู่กลางป่านะครับอืม สามหกเจ็ดเลขแนวเอียงใช่ใช่ครับเลขแนวเอียงครับสามหกเจ็ด
ยี่ สาม แปดสามห้านั่น เห็นไหมนี่
นี่เนาะ
อืม
สามแปดเมืองเกิงเลย
ไหนตรงไหน
นี่ตรงไหนดูเอาเอาใหม่มาดู เดี๋ยวเด้อ
มีอยู่เจ็ดห้า
เจ็ดห้าสามสองห้าสามแปด
เจ็ดห้าสองห้า สองห้าสามห้าเนี่ยสองสามตัวเนี่ยหวย
นี่
ไหน
นี่ สามแปดนี่ สามแปดนี่
มองไงไปสามแปด
เอ้ยมองในกล่องโทรศัพท์สามแปดชัดเจ๋ว
อันนี้ยังเป็นสามเลยนี่เลขสามก็ชัด
สามแปดนี่มองทางนี้ยังเป็นสามแปดอยู่ด้วยนี่
สามแปด
อืม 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 อืมสาม นี่แปด
เออคืออยู่
นี่เห็นไหมในโทรศัพท์ฉันในสามแปด เห็นไหม สามแปด
สามแปด ห้าสองสามแปดเจ็ดห้า
เจ็ดติ้วติ้ว
สวัสดีครับพี่ๆช่วงนี้ก็เริ่มจะมีหวยปล่อยนะครับก็ตามชมคลิปแล้วกันนะครับเดี๋ยวตามให้นะครับตรงไหนว่าเด็ดๆนะครับแต่ต่อไปด้วยเครื่องกลางวันอย่างเดียวนะครับกลางคืนไปไม่ได้นะครับช่วงกลางวัน โอ้มีสามแปดโอ้แกนายเอ้ยนี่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  ชัดแล้วนี่ห้านี่ขึ้นบักเมืองเกิ้งเลยห้าเจ็ดเลยนี่เห็นไหมนี่ห้าเจ็ดแปดนี่เห็นบนนี่ต่อกันเลยนี่
อืม
นี่พี่ สามตัวชัดๆมากเลยพี่ ห้าเจ็ดแปดนะครับนี่ไม่ได้โกหกนะครับนี่แจมแจมเลยนี่
อืม
ห้าเจ็ดแปด
ห้าเจ็ดแปด นี่พี่พี่
เจ็ดแปด
นี่ห้าครับนี่ ห้าเจ็ดแปดสามตัวตรงนะครับพี่อู้ชัดมากเลย นี่ไม่ได้ตัวนะครับ ห้าเจ็ดแปด นี่เลยนี่
ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดแปด
ห้าเจ็ดแปดเมืองเกิงเลยครับพี่พี่น้อง ชัดมากเลยครับแจ่มเพิ่งขึ้นให้เห็น ห้าเจ็ดแปดนะครับนี่เพียงแถวเลยนะครับนี่ นี่เลยชัดมากเลยพี่ชัดนะครับห้าเจ็ดแปดขนลุกแล้วครับตอนนี้โอ้ ขนลุกแล้วครับ ขนลุก นะครับห้าเจ็ดแปดขึ้นแล้วนะขึ้นให้เห็นแล้วนี่ห้าเจ็ดแปดชัดมากพี่ เงี้ยบ่จะว่า
ขนลุกไหม
ขนลุกแล้วเนาะ ขนหัวลุกพร้อม
เออให้ถูกเด้
อ่าสาธุห้าเจ็ดแปดนะพี่ตัวเดียวชัดมากเลยนะครับตัวนี้บอกไว้ก่อนว่าชัดจริงๆ
อตายายหาเจ็ดแปดให้ได้ตัวนี้
เอาตัวเดียวนะนี่เพิ่นเขียนให้
เอาตัวเดียวพอครับให้เพื่อนให้แล้วห้าเจ็ดแปด นี่นี่ห้าเจ็ดแปด
นี่เจ้าที่นี่เห็นเจ้าที่แล้วนี่ เจ้าที่ อืม อืมถูกจับผมที่ข้าง
เดี๋ยวโทรศัพท์เด้อ
ข้างจะไว้
ห้าเจ็ดแปดแจมแห้งครับ
ตามเพิ่นให้แล้ว
ห้าเจ็ดแปด
ขอให้ได้ขอให้โดนได้ตัวนี้แล้วเนาะเจ้าที่เจ้าทาง
ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับ ตัวนี้นะครับให้โอ้ชัดชัดแรงดู
อยู่ไก่ก็สามแปดฉันเถอะวะ ห้าเจ็ดแปด
ห้าเจ็ดแปดนะครับชัดมาก พี่ๆว่าชัดไหมครับ ชัดคอมเมนต์มาด้วยนะครับคอมเมนต์มาด้วยผมชี้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเพิ่งเจอตัวเลขชัดๆนี่ครับ
ห้าเจ็ดแปดนะครับห้าเจ็ดแปด
ห้าเจ็ดแปดนี่แจ่ม ชัดมากครับ ชัดไหมเฮ้ย
ชัดแต่เจ็ดแปดแต่เลขห้ามัน เลขห้าตีลังกาแม่นไหม เลขห้ากับหลังหันไหม
เลขนี้
เลขห้าให้ตรงโตเลย
ห้าเจ็ดแปดเลขดังมากนะ
เออนี่ใช่สามตัวเลยครับเหมือนคนเขียนไว้เลย
ห้าเจ็ดแปด
เออ ห้าเจ็ดแปดชัดมากครับพี่ชัดบอกตรงนะไม่เคยทำหวยมามีครั้งนี้นะครับชัดมากแล้วเด่นมากเลยอ่ะ เออ
เหมือนท่วนถูกถูกหมดเลย
อ๋อผมเข้าหลังบ้านได้ครับ บ้านผมมีเข้าหลายทาง เพราะบ้านติดลำแม่น้ำมูลครับ
ยังยังไม่ถึงสี่ทุ่ม
ห้าเจ็ดแปดครับพี่เพราะผมติดนี่ผมนอนบ้านแม่ก็ได้ผมมามาที่บ้านแม่ครับบ้านเบงบ้านที่ผมทำบ้านหลังใหม่อะครับ
อาชี้ห้าเจ็ดแปด
ห้าเจ็ดแปดตัวนี้นะครับพี่คอมเมนต์ด้วยนะครับ ผมมั่นใจนะครับว่าห้าเจ็ดแปดใครเห็นเป็นตัวไหนไม่รู้แต่ผมเป็นห้าเจ็ดแปด หวยใหญ่ครับ ฮานอยก็ได้เลยแต่พี่จะไปซื้อนะครับแต่ผมหาหวยใหญ่นะครับสองพฤษภาคม นะครับตอนนี้ก็จะเริ่มทำคลิปแล้วก็ทำหวยนะครับชัดจริงๆครับห้าเจ็ดแปดชัดอีหลี
ชัดนะบาน
ชัดเลยเนาะ
นี่เด้ดูในนี่ก็ชัดเลย
ชัดแจ๋วเลยเหรอเห็นไหม
นี่ ห้าเจ็ดแปด
ชัดบางอย่างเฮง
อ่าเถิบโทรศัพท์ไปทาง